นั่นไงคะครูอันเราลองถามเขาดูไหมคะ ว่าโรงเรียนไปทางไหนค่ะ
โอเค
คุณยายสวัสดีค่ะ
มาให้ถามทางนะครับ
ไปไหนล่ะลูก
ผมว่าสิพาลูกไปโรงเรียนบัญชีทวนเพิ่นย้ายมาใหม่
โอ้ย
ทางโรงเรียนบัญชีทวนไปทางใดน้อ
นี่นี่เลี้ยวเลี้ยวไปนี่เด้อนี่ไปฮอดนี่มันสี่แยก แล้วก็เลี้ยวไปทางขวาเด้อ
โอเคครับแม่ใหญ่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจสอนนักเรียนเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เฮ้ย ครูใหม่นี่นาได้ข่าวว่ามาจากกรุงเทพ เฮ้ยตื่นเต้นจัง พรุ่งนี้จะได้เรียนชั่วโมงครูแล้ว ปะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนั่งได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพอเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คาบหน้าคาบต่อไปเราเรียนอะไรเอ่ยเด็กๆ
การงานอาชีพครับ
การงานอาชีพ พอดีเลยคุณครูอ่ะอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เด็กเลยอ่ะแล้วไม่ค่อยถนัดอาหารอีสานเลย มีใครพอที่จะแนะนำคุณครูได้บ้างคะ
ครูสบายใจได้ค่ะ เดี๋ยวหนูทำให้ทานเองค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ครูจะรอชิมนะคะ
หน้าหนาวแบบนี้ต้องทำข้าวจี่ร้อนๆให้คุณแนน ว่าไหมเพื่อนๆ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเชิญค่ะ ว้าว
จานนี้เลยค่ะ แคบหมูกับแจ่วบอง
โอ้โห ทำเองเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้โห ขอชิมหน่อยนะ อืมรสชาติจึ้งมาก โอ้โห เยี่ยมมากค่ะ เก่งมากค่ะ โอ้ อะไรเนี่ย น่ากินจัง
ต่อไปเป็นส้มตำครับ ผมทำเอง เผ็ดนิดหน่อย
โอเค งั้นเดี๋ยวครูขอชิมหน่อยนะคะ เผ็ดจริงๆด้วย แต่หอมปลาร้ามากเลยครูเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมชาวบ้าน Cheetuan ถึงชอบกินส้มตำกัน เยี่ยมมากครับ เก่งมาก
สุดท้ายข้าวจี่ครับ จานนี้อาจจะดูเรียบๆ แต่เป็นของแซ่บอีกอย่างของคนภาคอีสานเลยนะครับ
โห รสชาติเนี้ย เหมือนรสชาติฝีมือคุณยายครูเลย
แนนลูก ตื่นได้แล้ว มากินข้าวลูก
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เช้านี้มีอะไรกินคะ
ข้าวจี่ลูกมามา
คุณยายคะเมื่อคืนหนูฝันร้าย
โอ้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอ่ะอ่ะอ่ะนี่ ยายทำข้าวจี่เสร็จพอดีเลยอ่ะลองกินสิข้าวจี่นี้นะ ใครได้กินแล้วจะโชคดีตลอดปีเลย
อืม อร่อยจังเลย
อุ๊ย รู้ตัวอีกที จะหมดแล้วเนี่ย
เป็นไงบ้างครับครู อร่อยไหมครับ
สุดยอดไปเลย ขอบใจนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ ที่วันนี้ได้พาคุณครูแนนอะได้ย้อนกลับไปหาอดีตที่แสนอบอุ่นค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะครู เดี๋ยวพวกหนูจะทำอาหารอร่อยๆให้ครูกินอีก ยินดีต้อนรับค่ะคุณแม่
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อาหารอีสานในวันนี้เปิดรสชาติใหม่ให้ครูแนน พร้อมฝากรอยอดีตไว้ในคำข้าวจี่ เชื่อมใจเธอกับเด็กๆ อย่างอบอุ่นและงดงาม